Life is Alone Trip EP นี้พาทุกคนมาชมงานศิลป์ย่านเจริญกรุงค่ะ นิทรรศการแรกที่เราพามาชื่อว่า Under the Dark Sun นะคะ จัดที่วารินแลบค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นนิทรรศการที่เล่าถึงเรื่องราวของการนำวัสดุนะคะที่ไม่คาดคิดมาทำเป็นงานศิลปะค่ะ อย่างนกยูงตัวนี้นะคะที่เห็นสวยๆ จะมีรายละเอียดของ texture ก็คือเกล็ดปลานะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และนี่ก็คือก้างปลาค่ะที่เขานำมาจัดเรียงไว้ และอันนี้ค่ะทุกคนก็คงคิดไม่ถึงว่าคือผมค่ะ เส้นผมของมนุษย์นะคะเอามาจำลองเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำทะเลลึกค่ะ จากนั้นเราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อไปยังโซนที่ชื่อว่าเจริญกรุง 43 ค่ะ โซนนี้จะมีร้านค้าหลากหลายเลยนะคะ และในนี้ค่ะก็จะมีงานอาร์ตสวยๆเท่ๆนะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูปเช็คอินมากๆเลย วันนี้ค่ะเราก็จะมาที่นิทรรศการมาม่าเหมียวเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 2 กันนะคะ ที่ชั้น 2 เนี่ยก็จะมีเป็นแกลเลอรี่จัดรูปน้องเหมียวค่ะ แล้วเราก็จะไม่ลืมที่จะปั๊ม BACC Stamp นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ทำให้เราได้มารู้จักนิทรรศการหลากหลายที่เราพามาเที่ยวนี่แหละค่ะ โดยในนิทรรศการหมาม้าเหมียวก็จะมีกิจกรรมหลากหลายให้เราได้ทำ นอกจากนี้ก็ยังมีของน่ารักน่ารักเกี่ยวกับน้องเหมียวให้เราช้อปปิ้งด้วย โดยเงินเขาก็จะนำไปสมทบทุนเลี้ยงดูแมวจรค่ะ จากนั้นเราก็เดินผ่าน Warehouse 30 นะคะ เพื่อไปทะลุยังตรอกกัปตันบุชค่ะ ที่นี่ก็จะมี street art สวยๆ เท่ๆนะคะ เพื่อเดินมาที่ห้างสรรพสินค้า River City ค่ะ โดยที่ River City นะคะ จะมีจุดให้เราสแตมป์พาสปอร์ต BACC ถึง 3 ที่ด้วยกันค่ะ โดยที่แรกก็คือจุดลงทะเบียนในห้างนะคะ จากนั้นก็ที่เต้ง Contemporary Gallery ค่ะ จุดนี้ก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการผลงานของศิลปินด้วยนะคะ และเราก็เดินมาที่คาเฟ่ค่ะ ที่คาเฟ่ที่นี่ก็จะเจออีกจุดหนึ่งนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 3 จุด และเราก็โดนกล่องสุ่มไปค่ะ